เป็นไง
อาจารย์น่ะพูดว่าอยากหาวัดที่มีโบสถ์มหาอุด
แล้วไง
แล้วเจอแบบงงๆอะ
โอเควันนี้เราอยู่ที่วัดใหม่สุปดิษฐารามนะครับนครปฐมนะครับนะเป็นวัดที่มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระศิวลีนะครับแล้วก็วังพญานาคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่วัดนี้มีอะไรบ้างนะครับตามผมมาเลยครับ
หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ธีก็จะให้มาไหว้หลวงพ่อสมปรารถนาพระประธานองค์ใหญ่ตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นเคล็ดลับทริคดีๆก่อนที่เขาจะไปไหว้ข้างในค่ะ
หลังจากเราได้สักการะนะครับหลวงพ่อสมปรารถนาแล้วแล้วก็เลี้ยวซ้ายมานะครับนะก็จะเจอกับองค์พระพิฆเนศนะครับ ซึ่งเป็นอันดับแรกนะครับเวลาเราจะไหว้เทพเนี่ยควรจะไหว้องค์พระพิฆเนศก่อนเพื่อเป็นการสักการะที่ถูกต้อง ครับหลังจากนั้นก็เหมือนกับเราได้เข้ามาสักการะทวยเทพทั้งหมดนะครับ ในที่อย่างนี้ นะก็จะเหมือนกับ เขาพระสุเมรุเลยก็ว่าได้นะครับเดินเข้ามาเลยครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบองค์พระศิวลีนะครับ ต้องเดินทะลุทางฝั่งนี้นะครับจะมีองค์เทพครับมหาเทพทางฮินดูนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศ ปู่ฤาษีนะครับองค์พระปู่ฤาษีชีวก พระอิศวรนะครับหรือพระ ศิวะนะครับพระนารายณ์นะครับพระพรหมพระแม่รัศมีพระแม่สุรัสวดีองค์มหาเทพเทวีนะครับพระแม่อุมานะครับนะเพื่อเป็นการสักการะในขั้นต้นก่อนที่จะเข้าวัดนะครับ
เราก็ผ่านเทพมาหลังจากนั้นเราก็จะไปไหว้ไฮไลท์ของที่วัดนี้เลยก็คือ พระศิวลีองค์ใหญ่ครับที่ศักดิ์สิทธิ์มากภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจมหาเถโรเทวตานะปูชิโตโสละโหปัจจยาชุนหิ หหังวันทามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเถโรยะถาเทวาธิปูชิโตโสละโหปัจจยาสาธุเถอะ เดี๋ยวขอพรหลวงพ่อทันใจสักหน่อยครับอธิษฐานดีๆ จะวาจาอธิษฐานนี้แต่องค์พระพุทธศาสนาขอให้ป้องกัน คุ้มครองข้าพเจ้าประสบความสำเร็จทางโลกทางธรรมและกรรมฐาน ตลอดจนการงานอาชีพสุขภาพร่างกายด้วยเถิดสาธุ ตรงนี้ก็จะมีน้ำมนต์นะครับนะไว้สำหรับ ถอนคุณไสยนะอัปมงคลนะ แล้วก็สามารถบูชาได้นะครับนะ นี่นะครับ จะมีพระเกจินะครับ รูปหล่อรูปเหมือนพระเกจิหลวงปู่เป้า นะหลวงปู่ภูหลวงปู่ทิ้งนะครับ ครับตรงนี้นะครับสาธุ มีหลวงพ่อโตจำลองทางด้านนู้นด้วย แล้วก็มีองค์พระแม่กวนอิม นะ สามารถเข้ามาในวิหารและสักการะได้นะครับ ตรงนี้นะครับมีเศียรบรมครูนะครับ หลักๆก็จะมีเก้าองค์นะครับเศียรใหญ่ ทีนี้ที่นี่เนี่ยก็จะมีทุกเศียรเลยร้อยแปด ถือว่าเป็นบรมครูเดี๋ยวเรามากราบบรมครูเพื่อความศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ต่อชะตาด้านนอกครับกับ องค์พระอินทร์ที่นี่ที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันครับ หลังจากที่เราเดินเข้ามานะครับเราก็มานะสักการะนะองค์พระอินทร์นะครับพระอินทร์เนี่ย ตามความเชื่อ นะในศาสตร์ของโหราศาสตร์หรือวิธีพราหมณ์เนี่ย คือการได้ต่อขันธ์ห้านะพระอินทร์เนี่ยเป็นผู้มอบขันธ์ห้าให้แก่มนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสุขภาพไม่ดีโชคไม่ดีสิ่งไม่ดีป่วยไม่หายเนี่ยควรจะมากราบสักการะพระอินทร์นะครับเพื่อเป็นมงคลกับชีวิตเพื่อต่อชะตาด้วยนะครับเพราะว่าพระอินทร์คือผู้มอบขันธ์ห้าให้แก่มนุษย์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลอดท้องช้าง เอราวัณกันโอเคครับเรามาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไป ต่อชะตานะต่อขันธ์ห้ากับองค์พระอินทร์นี้เราก็ลอดท้องช้างเอราวัณ โอมศาสเนโทเทวินโททิพจักขุวิโสทยิ ขอบารมีองค์พระอินทร์ จงเบิกขันธ์ห้าแก่พวกเรา เกสาโลมานะถาตันตาตะโจขอข้าพระเจ้าจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยเถิดสาธุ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 องค์อมรินทร์อินทาธิราชเจ้าจงประทานขันธ์ห้าแก่มวลมนุษย์ขอประทานพรให้พระเจ้าจงมีขันธ์ห้า อุดมสมบูรณ์พร้อมทั้งโชคลาภวาสนาด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อ่าครับ <coughs> เป็นไงบ้างความรู้สึก
ดีค่ะ ก็รู้สึกว่าสิ่งไม่ดีก็อาจจะ
อ่า
หลุดออกไป ยิ่งอาจารย์ธีนำสวดด้วยนะ
อ่า
ก็สบายใจเลยค่ะว่า
อืม
ปังแน่นอนกลับไป
โอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวเรา จะไปให้น้องตุ๊กติ๊กเนี่ย
ค่ะ
เสี่ยมเซียมซีกัน
โอ้ค่ะ หลังจากเราลอดช้าง ช้างเอราวัณแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเสี่ยงเซียมซี
อ่า
แต่ว่าใหญ่มาก
ไหวไหมเนี่ย
ใหญ่มากค่ะ ค่ะฉันน่ะเขาบอกว่าอันใหญ่นะคะก็คือไม่ต้องเขย่า ให้เราเลือกเลยว่าเราอยากได้อันไหน
ลองดูที่เขย่าได้ไหมลองเขย่าได้ลองเขย่าได้ไหวไหม
โอ้โหไม่น่าไหวค่ะ นี่นะคะ
อ้าวลองดูสิ
อาลองดูสักหนึ่งเลข มีเลขได้เลขอะไร อันนี้เลยละกัน เลขสองอีกแล้ว
โอ้เป็นไงบ้าง
โอ้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเลขสอง
เงินทองมาเลยนะเลขสองเนี่ย
สาธุ
ตามหลักโหราศาสตร์ในเลขสองเนี่ย
คือดาวจันทร์
ใช่หมายถึงโชคลาภเงินทอง
เอาแล้ว ค่ะ
นี่วันที่มานี่พระจันทร์เพ็ญด้วยนะ
โอ้
อ่าได้ธรรมดา
เอาแล้ว
เอาแล้ว
สองนะคะทุกคน
โอเคไป
วิ่งไปเลย เราเล่นนะคะ เขามี เขามีอันนี้ด้วย เสี่ยงเซียมซีอันนี้ด้วยนะคะ
อ่าอันนี้เขย่าได้ลองเขย่า
อันนี้เขย่าได้ แต่มันจะ คือมันอาจจะต้องอุ้มขึ้นหรือเปล่า อาจารย์ หนูก็ไม่กล้ายกอะ
เออ
กลัวทำของเขาพังนะ
ประเด็นคือเซียมซีจะหล่นทับตุ๊กติ๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles> ใช่ ใช่นะคะ ก็
สังเกตที่เซียมซีนะครับสูงกว่าครับ <laughs> โอเค
อุ๊ย <chuckles> โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไป ไหว้พระนอนกัน
ได้ค่ะ
นะหลวงพ่อใจดีพระปางสายญาติประจำวัดนี้องค์ใหญ่เลยหลังจากนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
จุดไฮไลท์สำคัญ
ใช่เลย ไปดูกันข้างใน
คืออะไร
จุดไฮไลต์สำคัญก็มีพญาอนันตนาคราชข้างหลัง
อืม
สวยมาก แล้วก็มีแบบ โอ้โฮ เยอะมากข้างในแบบอยากให้ทุกคนได้ไปเห็นค่ะ
อ่ะไปดูกัน
ค่ะ
โอเค ตรงนี้คือเป็นโบสถ์นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีหลวงพ่อใจดีนะครับที่สร้างครอบ ตรงนี้ฝั่งด้านหลังโบสถ์นะครับ
ก่อนที่เราจะเดินทะลุโบสถ์ไปด้านด้านหลังนะครับของวังพญานาคก็ขออธิษฐานกับองค์พญามุจลิน แล้วก็พระปางเปิดโลกก่อนครับ พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทยิธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทยิสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทยิพุทธังมานิมิตตังธัมมังมานิมิตตังสังฆังมานิมิตตังขอบังเกิดเปิดโชคลาภ แก่ปวงข้าพเจ้าและผู้ที่ชมคลิปนี้ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปด้วยกันด้วยเทอญสาธุครับ
ห้า เพื่อความเป็นมงคลครับไปกันต่อครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าโบสถ์นะครับหรือว่าถ้าเรียกกันตอนนี้อาจจะเป็นหลังโบสถ์ก็ได้นะครับ นะครับก็จะมีวังพญานาคอยู่ ครับเดี๋ยวเราเข้าดูวังพญานาคที่วัดนี้กันครับ ก่อนจะเข้าไปครับด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่อุทิศนะเจ้ากรรมนายเวรคือการสะเดาะเคราะห์โดยการอธิษฐานจิตนะครับโยนเหรียญไปนะครับ อธิษฐานอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยให้เจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามเรามานะมาถึงตรงนี้แล้วก็ปลดปล่อย ให้อายุยืนนะครับให้มีประสบความสำเร็จกลับไปด้วยบารมีมีความสุขอธิษฐานในตรงนี้ได้นะเดี๋ยวตามมาครับ
ในระหว่างที่ผมเดินอยู่นะครับ มีความรู้สึกร้อนๆหนาวๆเหมือนมีคนจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลาเลยครับ มันก็มีความรู้สึกแปลกๆดีเหมือนกันครับเดี๋ยวไปไหว้ปู่ศรีสุโธครับ
จุดนี้ก็นะครับเป็นพระปู่นะครับ นะครับแม่ย่านะครับนะ ก็มาสักการะขอพรท่านเพื่อความสุขความเจริญครับ สาธุสาธุ
ในช่วงที่ผมอธิษฐานอยู่นั้นผมได้ยินเสียงครับ ว่าพุทธชัยยะมหามงคลจงเกิดเมตตาบารมีแก่ท่านที่มากราบสักการะอืมเป็นเรื่องแปลกมากเลยครับผม
มีบรมครูปู่ฤาษีนะครับนะ มีเสียฤาษีให้น้องตุ๊กติ๊กครอบนะครับ เดี๋ยวผมจะว่าคาถาในการครอบ สาธุสาธุสาธุโอมกูจะครอบฟ้ากูจะครอบดินกูจะครอบพระสมุทรและสายสิญจน์กูจะครอบพระอินทร์และพระพรหมกูจะครอบพระยมและพระกาฬกูจะครอบเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบตัวมึงลูกปู่เจ้าสิงสายกูกูและกูว่าคุณมนจามนพญามนอย่าได้ไปไกลจากตัวกูโอมสวหะสวาโหมด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะอสังวิสุโลปุสะภุพะจงเปิดตาทิพหูทิพเจโตปริยานพร้อมทั้งเปิดดวงตาแห่งธรรมสำเร็จมรรคผลด้วยสติปัญญามหายานจงบังเกิดแก่น้องตุ๊กติ๊กนการระบัดนี้เทินสาธุ อ่าเป็นไงครอบแล้วเป็นไง
โอเคเลยค่ะ เหมือนครอบ เหมือนครอบตอนกับอาจารย์ธีเลย
โอเค
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ หลังจากที่เราไหว้เสร็จนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมอาจารย์ธีบอกว่าที่นี่เนี่ยก็ขลังมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีพญานาคเยอะมากๆนะคะ หลายตระกูลนะคะ ทั้งแบบเห็นและมองไม่เห็น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่ก็เข้ามาแล้วเนี่ยก็รู้สึกขนลุกจริงๆทุกคน ก็ยังไงนะคะ ก็อยากให้มาลองไหว้กันดูนะคะ แล้วก็นะคะ ก็น่าเหลือเชื่อว่าเราเจอโบสถ์มหาอุดนะคะ เพื่อที่เราจะทำสังฆทานแก้พระเคราะห์ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมาเนี่ยก็แนะนำเลยนะคะ ที่นี่ปังมาก
โอเคนะครับวันนี้เราก็มามูกันเต็มที่
ค่ะอาจารย์
กับอะไร
วัดใหม่สุปฏิฐาราม
อาชื่อยาวมากนะครับ
ม่า ชื่อ ชื่อยาวนิดนึงค่ะ
เป็นวัดที่แบบเขาเรียกอะไรครบเครื่องนะ
ค่ะ แล้วที่สำคัญแปลกมากอาจารย์น่ะพูดว่าอยากหาวัดที่มีโบสถ์มหาอุด
อ่าเป็นไง แล้วไง
แล้วเจอแบบงงๆอาจารย์คืออาจารย์น่ะ
อ่า
มี มีลิสต์รายการแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า
คือเรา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 อยากจะทำทัวร์
อาใช่
ใช่ไหมครับเพื่อแล้วก็เราก็จะหาโบสถ์มหาอุดเพื่อที่จะทำสังฆทาน
ทำสังฆทาน ใช่ค่ะ
ให้สะเดาะเคราะห์นะเคราะห์ปีนะให้ถูกต้องกับคนที่มาทริปกับเรา
ค่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้อง
นะครับ
แล้วก็ตามดวงของเขาว่าในแต่ละสังฆทานเนี่ยควรจะใช้อะไรบ้างอย่างนั้นค่ะอาจารย์แล้วก็
เออ อืม ใช่
อยู่ๆอาจารย์ธีก็บอกว่ามันจะต้องเป็นโบสถ์มหาอุดนะติ๊กอะไรเงี้ย
มันถึงจะถูก
ใช่
โบสถ์มหาอุดเนี่ยเข้าทางเดียวออกทางเดียว
อา
ศักดิ์สิทธิ์มากๆอืม
ก็เลยแบบว่ารู้สึกเลยว่าอยู่ๆก็ได้ ได้เจอตามที่ตั้งใจไว้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่าทุกครั้งที่มากับอาจารย์ธีก็อย่างที่บอกว่าติ๊กจะเป็นคนที่เหมือนกับเคารพมานานแล้วค่ะหลายสิบปีนะคะ
อืม
ก็จะเหมือนกับมีเวลาไปไหว้ขอพรอะไรกับอาจารย์ธีเนี่ย ก็จะ
อืม
มีทริคดีๆ หรือว่าตามดวงของเราเนี่ยจะต้องทำยังไงเนี่ย ก็คืออาจารย์จะแนะนำได้ดีเลย
ใช่ คือเวลาเรามาทำบุญเนี่ยเราต้องรู้ทิศทำบุญได้บุญแน่นอนทำทานได้ทาน
ค่ะ ค่ะ
ถือศีลก็ได้บารมีเป็นเทวดานั่งปฏิบัติเนี่ยบรรลุธรรมได้แต่ว่าทุกอย่างต้องประกอบกัน
ค่ะ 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 อาใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะแก้เคราะห์แก้กรรมหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ควรทำให้ถูก
อา
ถูกยังไงมันไม่มีคำว่าถูกผิดหรอก
อา
แต่ว่าทำยังไงให้เราแบบกลับไปแล้วดี
อา เฮงปัง
ให้เราเออมีเขาเรียกอะไรมี จิตที่ดีขึ้นสดชื่นแล้วก็แก้ไขวิบากกรรม
อา ค่ะ
ตามหลักโหราศาสตร์มันก็มีวิธีแก้นะจะมีเคล็ดลับดีๆในการแก้นะในการทำบุญด้วยนะครับวันนี้ก็ยังไงดี
ค่ะ ค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาทริปแบบนี้นะคะ
อือฮึ
ก็เป็นทริปเฉพาะดวงของคุณเลย ใครที่รู้สึกว่า เอ๊ย ทำไมช่วงนี้เนี่ยมัน
อืม
<tsk> มันเหมือนมันอา
ติดติดขัดขัดหรือไง
มันติดขัด มันไม่ค่อยแบบว่าคล่องตัวใน
หรือใครปังอยู่แล้วก็
ก็อยากปังอีกก็ได้เหมือนกัน
อ่า
เพราะว่ามันเป็นการเสริมสิริมงคลตามหลักพุทธศาสตร์ แล้วก็โหราศาสตร์มารวมกันเลย ได้เต็มที่แน่นอน
อืม
ก็ยังไงใครสนใจทริปนี้ติ๊กก็แนะนำเลยนะคะ
อืม
ก็สนใจก็ติดต่อมาทาง ไอดี LINE หรือเบอร์โทรตรงนี้ได้เลย
หรือใต้คลิปก็ได้
ใต้คลิปก็ได้ คอมเมนต์กันมาได้เลย
หรือ เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไป
ใช่นะคะ
รับจำนวนจำกัดด้วย
ใช่ เพราะว่าทริปนี้คือแน่น
อืม ใช่
ทุกอย่าง ปังแน่นอน
เพราะว่าหนึ่งคือทำไมเราต้องรับจำนวนจำกัด
ค่ะ
เราต้องคำนวณดวงเขาด้วย
ใช่
คือคุณมาคุณจะได้คำนวณรู้
ค่ะ
ลัคนาอะไร
ลา อา
ราศีอะไร
ใช่
ต้องแก้ตัวไหน
ดาวอะไรดับงี้
เสวยตัว
อา
อะไรเงี้ยให้ครบเลย
ครบเลยใช่ค่ะ
นะคือมาที่นี่คือรู้ครบแก้แต่ละคนนี่พาแก้หมดทุกคน
ใช่ ใช่ แล้วก่อนสิ้นปีแล้วทุกคน
นะ
ปีหน้าเราก็จะเริ่มปังแล้วอา
ใช่ ใช่ โอเคนะครับสำหรับทริปนี้
ค่ะ
วัด
ใหม่สุปิ
ใหม่
สุปฏิฐาราม
<laughs> วัดใหม่สุปฏิฐารามนะครับโอเค
สุปฏิฐารามค่ะ อา ค่ะ
อยากให้มาอยากให้มานะ
ค่ะ
ที่นี่โบสถ์มหาอุดด้วยกระซิบนิดนึง
ใช่เลย
แล้วก็ค่อนข้างจะโอเคมากเลย
ใช่เลยค่ะอาจารย์
ข้างในสวยมากนะครับ
ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ